ไปซื้อบัตร
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนแฟนเพจแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจแม่ต๊อกมาแล้วจ้า
แม่ต๊อกไหมคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ
จินดารัตน์ค่ะ
อ๋อ
อยู่บางเขน
กำลังไลฟ์สดกำลังไลฟ์สด เจอแฟนคลับด้วยค่ะ เจอแฟนคลับ ตอนนี้กำลังซื้อบัตรค่ะแม่ต๊อกกำลังซื้อบัตรเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศ อันนี้คุณแม่คุณแม่เอ่อบุภากำลังซื้อบัตรค่ะ จะซื้อบัตร ทั้งหมดตอนนี้ทีมแม่ต๊อกที่มามีอยู่สี่คนนะคะ แต่เพื่อนๆหน้าเวทีเยอะมากค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้างาน อันนี้คือบริเวณหน้างานเด้อจ้า ผู้ใดค่ะมาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดกันสวัสดีค่ะ แฟนคลับ แฟนคลับหมอลำเสียงวิหกแล้วก็แฟนคลับแม่ต๊อกด้วยน่ารักทั้งนั้นเลย
ค่ะมาครั้งแรกค่ะแม่แม่ชวนมาดีใจมากไม่รู้จะปลาบปลื้มใครที่สุดระหว่างนกน้อยเออไม่ใช่
เออ
นกใหญ่
เปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์
ก็อาอายค่ะ
ดูของฝากแม่ๆสิคะ F เค เอฟ ซี สุดยอดเลยค่ะ เอ้า สวัสดีจ้า มาฮอดโดนละติ
โดนเติมแล้วมูสวัสดีจ้ะ
ถือกล้องซอยเด้อ เตรียมถือกล้องซอยเด้อ แม่แป๊วมาแล้วจ้า อันนี้คือทีมงานที่จะไปหาลูกชายที่กู่แก้ววันเกิดด้วยนะคะ อันนี้คือที่ไปวันเกิดน้ำกันเนี่ยนี่ ทีมแม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้า อุ้ยมีแต่แม่แม่ เอฟ ซี ทั้งนั้นตัวนี้ แม่ตอบจ้า
สายไหมมานี่
จ้าแม่จ้า ดีใจที่ได้เจอนะแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
แม่ออนแม่ออน
น่ารักมากๆเลย
ขอถ่ายรูปน้ำ
ของฝากจ้า ถ่ายได้เลยจ้า ใครอยากถ่ายก็ถ่ายได้เลยเด้อ
ไม่ต้องไปไหนอะน้องจาล่ะ
ปะ เอาอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ แม่ไปไหนเหรอ คนตัวเล็ก
ลาไปไหนอีกอะ
เขาไปเอาอะไรเหรอ รอสักครู่กันก็ได้ รอสักครู่กัน
นั่งอยู่ข้างหน้าคนนี้เนี่ย
แมนมาได้เก้าอี้แล้วมันมาข่อยยังไม่ได้เลย
ได้แล้ว
มาเป็นยังเดี๋ยวเขาจะไปซื้อไปจองหน้าห้านไปเลยมันมา
จะจองแล้วนะ
จองถึงมุมมาล่ะมุมมุมขวาเดี๋ยวเขาต้องอยู่มุมขวาเออ
แมนอยู่ตรงมุมนี้ตลอด
แมนมันจังถนัดมันจังถนัด
แล้วน้องจาไปไหนอะ
เออ
เป็นเป็นแม่ต๊อกไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะ
แค่จินดารัตน์นะคะ
ใช่อุ้ยน่ารักมากสุดยอดเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้า เพื่อนๆทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
น้องจาไปซื้อลูกชิ้นมาแล้วแม่
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เออ
ไลฟ์สด
ใครก็อยากดูลูกสาวนะ
อยากเจอลูกสาว
ใครก็อยากดูลูกสาวใช่ไหม
น้องจา
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมากเลย ปาปาเข้ากันเข้ากัน เข้าไปกันเข้าไปกัน ไหนระบัดเรา
นี่อ่ะบัตร สามใบนะคะสามใบค่ะ
อยู่ข้างหลัง
บัตรนำนะครับเอาบัตรนำนะจ๊ะ
นี่นี่นี่มากับแก๊ง
นะ
อ่ายื่นเลยจ้า
เดียวกัน
แก๊งแก๊ง
ยื่นเลยจ้ายื่นอ่าเดี๋ยวสับสนนะครับ กี่คอนสี
อ่ามา
เฮ้ยข้างนี้เต็มไปหมดทุกข้างเลยมา
<laughs> นี่บริเวณหน้างานจ้า <laughs> บริเวณหน้างานอยู่หมองนี้จ้า
ไปเลยจ้ะ
ผู้ใดค่ะมาแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ <laughs> มาหอดด่วนละบ่
จ้า
แม่นบ่โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้งสิพ่อ เอฟ ซี เจ้าของทั้งสิพ่อ เอฟ ซี ลูกๆเสียงวิหกกว่าที่นี่ ซื้อเก้าอี้เผื่อด้วยซื้อซื้อเผื่อ
เผื่อแล้ว
เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้ไป
ป้าเดินมานี่ป้าเดินมานี่ป้า
ไป
แล้วแม่นั้นเอาไปแล้วเหรอ
เดินออกมาก่อนหนูหิ้วให้ ตัวลูก
<laughs> อันนี้คือ
มาก่อน
มุมฮานมิกค่ะ
เราตังทอนป้าถือนี่หนูถือ
อันนี้คือมุมฮานมิก
ตรงนี้จะไม่เกะกะ
แม่จ๋ามาแล้วนะคะ มาดื่มเครื่องดื่มโอทีได้นะคะ เราแจกให้ดื่มฟรีนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เป็นโสมสกัดน้ำผสมน้ำผึ้งนะคะ เครื่องดื่ม โอ ที Energy Drink นะคะเราแจกให้ชิมฟรี
อันนี้คือผู้สนับสนุนของเพิ่น
เอาแล้วแม่ราตรีเขาซื้ออะไรเนี่ย
วันนี้เรามี
อันนี้
ลุ้นบัตรเติมน้ำมันด้วยนะคะ
คือดื่มลองชิมดู
มูลค่า ห้าร้อยบาทฟรี
อ่ะลองชิมดู
แถมฟรี
ไม่ได้หนูกินไม่ได้
ไม่กล้า
หยิบได้เลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะกับเครื่องดื่มโอที
อันนี้คือผู้สนับสนุนของลูกๆเสียงวิหกจ้า
Energy Drink นะคะ
แล้วแม่นั่นลาตีไปไหนอ่ะ
เออไม่เป็นไรเราไปนั่งรอเดี๋ยวแกก็ตามมาแหละ
ไหนนะ
ถ้าแกตามไม่เจอเดี๋ยวแกโทรหา อันนี้คือหน้าห้างของลูกชายจ้าถ้าใครอยากไปหาลูกชายหลังห้างเราก็ต้องไป เราต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะ
นกพงศกร นกน้อยไป
เอาเก้าอี้เราไปวางก่อน เราเอาเก้าอี้เราไปยึดก่อน
เอาตรงไหนอะแม่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ยแม่ราตรีเขาซื้อมาแล้วเก้าอี้อ่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ไว้วางของ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แม่ มามาฝั่งนี้มันจังบ่มันจังบ่มีไฟนี่นี่
หน้าดิ
คนมันจะเต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เอาเหรอ
ถ้าแม่ไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวเราจะออกมายากเวลาจะมาถ่ายรูป
ใช่ใช่เอานี่น้องจ๋า
อืม
เพราะเราอาจจะต้องยืนเต้นเลย
ใช่ ตรงนี้เลย
เอาหนู
เราตรงนี้
เดี๋ยวแม่ช่วย
มา
แทงหน่อยดิ
มาตรงนี้เลย
อันนี้ถูกถูกที่สุด ตรงนี้แหละแม่เพราะเราอาจจะต้องยืนเต้นเลยนะ
ตรงนี้เลย เราก็จะ เราจะยึดตรงนี้เลย
ถูกต้อง
โอ้ยความสุขของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเบิ้งเบิ้งแม่แม่สิยึดมองนี้ ยึดมองนี้เลยว่าสั้น วางเก้าอี้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าหลังห้าน
นี่จะให้
<laughs> ด้วยความยินดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าหลังห้านนะคะ <laughs> ก็เดินไปส่องดูสักแป๊บหนึ่ง เดินไปส่องดูสักแป๊บหนึ่งแต่ก่อนที่ก่อนที่จะส่องเราก็ไลฟ์สดบริเวณงานให้เพื่อนๆดูก่อน <laughs> นี่คือบริเวณงานนะจ้า นี่คือบริเวณงาน คนยังบ้านเนี่ยเขามาจ้าเพราะว่ากรุงเทพเพิ่นหาเพิ่นสิเลิกงานเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์น้ำจ้ะแต่ว่าไม่ตอกเสื้อแน่ว่า มื้อนี้ต้องวิกแตกแน่นอน <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต๊อกในเด้อจ้า ไปไป
เอาของไม่ให้เขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดสักแป๊บนึงก่อนแม่ นี่บรรยากาศหน้าห้าน <laughs> อู้จะเป็นงาม เบาพื้นเบาเนาะถ้าเปิดไฟแบบนี้เออห้านหน้าห้านของหมอลำเสียงวิหคสวยสวยๆจ้ะ สีสวยอีหลีแม่ เดี๋ยวแม่ต๊อกถอยให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งไกลๆยังสิเห็นความสวย <laughs> เบิ่งไกลๆยังสิเห็นความสวยเห็นมาจ้ะแม่ เวลาเปิดไฟมันสีสวย เวลาเขาเบิ่งเอ่อบางคนเพิ่นสิตีว่าฉากเสียงวิหคคือ คือบ่ขึ้นเนาะปีนี้คือสีบ่สวยนะจ้ะแต่ว่าพอเปิดไฟย้อมสีเข้าไปแล้วบางทีละจ้ะ สวยไหมคะอุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษมากๆเลยค่ะ นี่ สวยป่ะจ้าแม่แม่จ๋า สวยนะ สวยนะ <laughs> สวยมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ต๊อกในเด้อจ้า อันนี้คือบริเวณงานที่แม่ต๊อกสิไล่สู่เบิงนะคะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ช่วงพ่อจ๋าออก เดี๋ยวแม่ต๊อกสิไล่ให้เบิงอีกเทื่อนึงนะคะเนาะช่วงพ่อจ๋าลูกจ๋าออก เดี๋ยวสิไล่ให้เบิง ถ้าเพิ่นบ่มีผู้ห้ามนะคะเนาะนี่บริเวณงาน สวยมากเลยค่ะ <laughs> บรรยากาศสวยๆ เราจะไปหาลูกๆกันไหม แล้วแม่ล่ะ เอาของวางไว้ตรงนั้นก่อน <laughs> รุนหนักมากเลยนะ เอาไปเอาขวดน้ำเราไปวางก่อนดีกว่าจะได้เบา เอาขวดน้ำไปวางก่อน เอาเฉพาะมาลัยไป <laughs> มันหนักมากเลย <laughs> กระเป๋าหนักหนักจ้าแม่แม่ <laughs> ห้านสวยบอแม่แม่วะ สวยไหมคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะแม่ต๊อกอาจจะไม่ได้ทักทายผู้ใดก็ขอโทษหลายๆด้วยค่ะเด้อทั้งสิเบิงบรรยากาศทั้งสิ เอ่อเบิงความสวยงามของห้านลูกๆนะคะเนาะ <laughs> งามบ่จ้าแม่แม่ สวยมากเลย ป้าดเบิงตาหันกับคุ้มค่าแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สาธุเด้อมือนี้ขอให้ทะลุห้าพันเด้อคนเข่า อันนี้ของลูกเนาะเอาแม่เพิ่นบ่ไปน้ำติ
เข้าไปอยู่ค่ะ
อ๋อทำอะไรอยู่อ๋อถ่ายภาพกันเหรอ
โทรให้แม่แม่จะได้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ เสียดายจังไม่รู้ว่ามากรุงเทพอยากไปดูสักครั้งสันหืมคือว่าจังสันแม่คือสิบโหจ้ามาแม่แม่มาทานอยู่เด้ <laughs> สวัสดีค่ะแม่พัชราสวัสดีค่ะ คุณแม่ยุพาวดี สวัสดีค่ะ คุณแม่ ทุกๆคนทุกๆท่าน <laughs> สวัสดีค่ะแม่ตอกแชร์ให้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะแม่ประสาทขอบคุณมากๆนะคะเบิ้งบรรยากาศเนี่ยแหละแม่เบิ้งเบิ้งหน้าฮานลูกซ้ายเขาเนี่ยงามบ่งามงามเนาะ <laughs> สวยมากใครที่บอกว่าเวทีเสียงวิหกไม่สวยมาดูได้นะคะเปิดไฟขึ้นแล้วแบบมันขึ้นไฟมากมันเป็นอย่างที่ขึ้นไฟมากๆเลยจ้ะแม่ต้องเดินอ้อมเลยนะแม่เดินอ้อมตรงที่เราลงวินมอไซค์เมื่อกี้ล่ะ
ใช่
แม่ตอกมาโดนแล้วล่ะจ้าที่ที่พูดถึงว่าสวัสดีค่ะน้องอามีนาน้องอามีนายังมาเหรอคะวันนี้ ที่จริงแม่ตอกมาโดนละเด้แต่ว่า เออได้รับมอบหมายให้ทำมาไลให้ลูกๆก็เลยพากันไปนั่งทำมาไลอยู่จ้า <laughs> ก็เลยเพิ่งสิเสร็จธุระ ก็เลยเพิ่งสิได้ออกมา เดี๋ยวแม่ตอกคำหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันหลายเครื่อง เอออยู่ตรงนี้แหละ <laughs> แม่ไลฟ์ตอนพ่อจ๋าลูกจ๋าออกด้วยนะคะจำได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวสิไลฟ์ซูเบิงแต่มาแม่ตอกสิไป เออพาแม่แม่ไปหลังห้านจะเค้าเนาะแม่แม่อยากเบิ้งหลังห้านบ่ผู้ใดอยากเบิ้งหลังห้านพิมพ์หนึ่งมาเน่สิพาไปถ้าบ่มีผู้ใดอยากเบิ้งก็สิพาอยู่หน้าห้านเด้ถ้าอยากเบิ้งหลังห้านสิพาไปย่าง
ใกล้ใกล้ลำโพงมาก นี่ดิลำโพงแรก
ถ้าใครอยากไปหลังห้านด้วยกันก็พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อย เดี๋ยวจะพาไปหลังห้านจ้า <laughs> ถ้าบ่อยากไปก็สิพาอยู่หน้าห้านเด้ <laughs> สวยมากว่าสันสวยอีหลีได้จ้ะแม่เบิ้งติล่ะ
เออมา
นี่คือความสวยงามของอ่ามีคนพิมพ์หนึ่งมาแล้วใครอยากไปหลังห้านพิมพ์หนึ่งมาเดี๋ยวจะพาไปหลังห้านจ้า ไปหลังห้านไปหลังห้านนะสัน <laughs> สวัสดีค่ะแม่แม่แหม่มสวัสดีค่ะ <laughs> แม่รูดซิปให้หน่อย <laughs> โอ้ยขออนุญาตมือกับมือกับว่างนะคะเนาะ
แล้วทางไหนอ่ะ
แม่บอกก็ต้อง
ต้องไปที่เดิมเราที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ข้างหน้าเหรอ
อ่าอยากไปกันทุกคนใช่ไหมคะปะถ้างั้นเราไปหลังห้านกันสักแป๊บเนาะแล้วค่อยมาดูความสวยงามหน้าห้านไป ไปหลังห้านกัน แม่กระเป๋าเราอย่าลืมนะรักษาให้ดีนะ
ก่อนมาระหว่างเดินไปใกล้
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปหลังห้านกัน
เฮ้ยหิ้ว
<laughs> พาไปหลังห้านเนาะ
หิ้วมาตั้งนาน
อากาศดีดีจ้ะเพราะว่า ลมเย็นสบายอยู่ได้จ้ะรู้สึกว่าอากาศมันสิเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะกะสิบ่ค่อยฮ้อนค่อยเอาปานใด เพราะว่าเขายางมาโดดแล้วไง <laughs> แต่อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะพิมพ์หนึ่งกันเยอะเลย <laughs> แบบนี้ต้องพาไปแล้วแหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าพาไปบ่ได้แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะชิมไปแล้วเมื่อกี้อร่อยมาก
อายุอายุไม่ถึงสาม
ชิมไปแล้วอร่อยมาก
ลูกชายเราเพิ่งจะเดินเข้ามาสักพักเอง
เดินไปข้างหลังเหรอ
เพราะว่าเนี่ยเดินมานี่
เดินมาตรงไหน
อืม มานี่อ่าอ่าชื่ออะไรเขาพูดอยู่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs>
สู้ขอให้เดินได้เก่ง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 ไม่เป็นอะไร
<laughs> ออกมาสู่ภายนอก อ่าเขาหลังหันเขานั้นบ่ได้เด้อค่ะต้อง ต้องมาฟังนี่เลยเพราะว่าเพิ่นล้อมแบบมิดชิดเนาะ เพิ่นล้อมแบบมิดชิดเพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ <laughs> ก็เลยออกมาข้างนอกจ้ะข้างนอกอีหลีอีหลีเดี๋ยวจะพาแม่แม่ย่างไปชมบรรยากาศ ด้านหลัง ซึ่งถนนเส้นนี้แม่ตอกย่างดูดู <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นที่มากับแม่ราตรีก็มาเดินตรงนี้แหละ <laughs> เดินตรงนี้แหละเออเดินก็ไปหาลูก วันนี้แม่ต๊อกได้รับมอบหมายจากคุณแม่พลอย ให้ทำอะไรให้กับลูกชายแล้วก็ คุณแม่ไก่กรุณาด้วยค่ะ <laughs> ก็เลยได้ภารกิจจ้ะ โอ้ยถนนไม่ค่อยดีปานใดนะแม่เป็นหลุมเป็นบ่อในจักน้อยอาจสิแบบว่าตกต่ำตกสูง เบิ่งบรรยากาศทางไหนที่ละจ้ะ อันนี้คือไฟสปอตไลท์ที่ลูกๆเปิดอยู่สวยๆจ้ะ หรือว่าภาษาอีสานบ้านเฮาก็สิว่า ไฟลอกระเทยเนาะนะ <laughs> ซึ่งบ่ได้รอแต่กระเทยดอกจ้ะรอฮอดผู้เฒ่าผู้โอแบบแม่ต๊อกนี่ล่ะ <laughs> ไฟรอผู้เฒ่า <laughs> ให้ผู้เฒ่าบ่อยู่เฮือนอยู่ศาลจ้า ใช่ค่ะ กำลังไลฟ์สดพอดีเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะกำลังจะเข้าไปหาลูกๆค่ะ พ่อ เอฟ ซี อีกแล้วแต่ทั้ง เอฟ ซี แม่ต๊อกแล้วก็ เอฟ ซี ลูกจ๋าอายว่าสั่นเพิ่นบอกว่างั้น มาแล้วจ้า นี่คือบรรยากาศหลังเวที ยางเมื่อยย้อนอยู่เด้จ้า <laughs> ออกมาข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเป็นเอาเอาจ้ามาเย็นคือข้างในข้างในรู้สึกว่าสิเย็นกว่า นี่มาแล้วจ้า แต่ว่าสถานที่มื้อนี้เออ สะอาดดีจ้า เพื่อก้อนที่แม่ต๊อกมานี่โอ้ยหมองนี่เป็นป่าหญ้าเลยได้จ้ะหกบักยางคัก สวัสดีจ้าเพิ่งมาถึงเหรอคะ ไม่ได้ไปค่ะรออยู่ที่กรุงเทพ
แม่สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีจ้า <laughs> แม่ไลฟ์สดอยู่น้องหำน้อยจ้า <laughs> น่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะคะ <laughs> มาแล้วค่ะนี่นี่คือบริเวณ หลังห้านของลูกๆจ้าแล้วก็ อันนี้ก็คือ ล็อกที่พักของน้องๆแดนเซอร์นะคะเนาะซึ่งเพิ่นก็สิมีสุดของเพิ่นของใครของมันน่ะเนาะเพิ่นก็สิคอยแขวนไว้ เป็นระเบียบของใครของมันจ้ะ เอา <laughs> ก็ไปอยู่ไกลแท้ น้องปรีมเรียก <laughs> กำลังชมหลังห้านอยู่ น้องปรีมแม่ไลฟ์สด แม่ไลฟ์สดตอนนี้คนอยู่ในไลฟ์เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูสิใส่แว่น สามร้อยห้าสิบสองคน
ดาราตัวนี้ไหลสดรุ่นมึงไล่หลาย
ขอบคุณมากๆค่ะนี่น้องปรีมน่ารักมากเดี๋ยวเจอกันหน้าห้าน
เจอกันนะฮะ
แม่ล่ะ
แม่อยู่ในเต็นท์ค่ะกำลังกินข้าว
กอดคนสวยหน่อย น่ารักมาก ลงคลิปน้องปิมแบบน่ารักมากเลย
พรุ่งนี้ไปอีกไหมคะ
ไปสิ
ไป
ไม่ไปไม่ได้นะ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ
อีกอะ
เดี๋ยวจะเดินพาเพื่อนๆชมรอบๆก่อนแล้วค่อยปิดไลฟ์แล้วค่อยมานั่งคุยกัน
ได้ค่ะชมบรรยากาศหลังเวที
<laughs> ตอนนี้ดมชมบรรยากาศสะอาดมากเพราะว่ารอบก่อนที่แม่มามันรกมาก <laughs> แม่อันนี้เพิ่นเพิ่นเคลียร์ให้พื้นที่ดีดีสะอาดมากสะอาดสะอ้านมากดูสิ
เฮ้ยรอบนี้สถานที่กว้างแล้ว
อันนี้เขาเป็นซุ้มแต่งตัวใช่ไหม
<laughs> น้องปริมคนสวยมาต้อนรับแม่แม่น่ารักมากจ้ะ น้องปริมน่ารักหลายแม่ตอกไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่า
แล้วเวลาแต่งตัวต้องปิดไฟไหม ไม่เห็นเลยเด็
<laughs> ถอดแว่นตาเมื่อตะกี้ยาง
มีไฟส่อง
ยางทางบดีก็เลยถอดแว่น
แต่เขาไม่มีใครมอง
ไม่แม่ล่ะจ้ะ เล่นอยู่ใต้ทางด่วน <laughs> อันนี้คือทางด่วนจ้ะพุ่นนะรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่จ้ะพุ่นค่ะคุณ อย่าลวงลงมาหนีเด้อติ มาดูเต็นท์เต็นท์รวมอันนี้เต็นท์รวมนะคะเนาะ สวัสดีจ้าน้องฟิล์ม <laughs> แม่ไลฟ์สดอยู่ น้องแพรวอยู่ตรงไหนฝั่งนู้น ในรถใช่ไหมอ๋อใช่รถนี่นี่ใช่ไหมรถคันนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วเจอกันอันนี้คือน้องนาวาน้องนาวาสวัสดีครับแม่ไลฟ์สดอยู่ครับ
แป้ง
สี่ร้อยกว่าคน <laughs> อันนี้คือแม่ม้ากำลังเสริมหล่อ ให้กับพ่อบอยใช่ไหม <laughs> พ่อบอยสวัสดีค่ะน้องน้ำหนึ่งสวัสดีค่ะคิดถึงมากสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนน้องๆกำลังแต่งตัว เดี๋ยวรอชมความสวยงามของลูกๆบนเวทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะน้องพี <laughs> น้องพีกำลังสวยได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวก็จะสวยทั้งตัว <laughs> อ๋อ อันนี้ลูกชายเรากำลังไหว้พระค่ะขออนุญาตนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวจงอางสวัสดีค่ะ <laughs> น่ารักมาก แม่มาถือให้หน่อย เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ถือนิ่งๆถือซูมผู้ชาย
แม่เตือนนั่งอยู่เต็นท์พี่เอก เต็นท์พี่เอก เต็นท์พี่เอกอ๋อนู่น
สวัสดีครับแม่กำลังไลฟ์สดอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะมามี
แม่ครับแป๊บแป๊บนึงนะครับอาไออาไอกำลังตื่นเดี๋ยวอาไอลง
จ้าจ้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
กำลังตื่น
ขอบคุณมากนะคะ
นอนไปก่อนนอนไปก่อน
เบิ่งลูกชายจากก่อนนะคะเนาะ <laughs> ดูลูกชายไหว้พระก่อน ขอบคุณมากนะครับลุงอ้วนลุงอ้วนขอบคุณนะครับ อันนี้ข้างๆก็สิเป็นเต้นของน้องๆค่ะเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่ กำลังเสริมสวยเสริมหล่อให้กับพวกเราได้ดูจ้ะ บนเวทีก็กำลังเอ่อลองเสียงนะคะกำลัง sound check จ้ะ ส่วนหลังเวทีก็กำลังไหว้พระค่ะ ด้านข้างก็สิเป็น เอ่อขนขนของลูกๆนะคะความสวยงามของลูกๆนะ <laughs> คนหล่อกำลังไหว้พระจ้ะขอให้ลูกๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆรวยๆค่ะ เดี๋ยว ให้แม่เดินไป เดินไปดูชุดเดินเดินไปดูขน
ถ่ายวิดีโอไว้ ไม่รู้กดออกแล้วนะต้องไหน
สาธุขอให้เสียงวิหคปังปังปังแน่นอนค่ะ <laughs> ไปพระเสร็จแล้ว คิดถึงลูกๆมากเลยนะครับ แม่กอดหน่อยครับ
แม่ขอ
เหม็นก็ไม่เป็นไรขอให้ได้กอดลูกแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว ขอให้ได้กอดลูกแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
อ่า น้องจา
คนนี้เพิ่งจะมาครั้งแรก อยากเห็นนกว่างั้น
ก็แม่ แรกแต่แม่ดู
ดูดูดูคนเก่งคนหล่อของพวกเราเป็นไงหล่อมากไหมลองถามลองถามมาสิว่าหล่อมากไหม หล่อเหมือนหล่อเหมือนในรูปไหม
หล่อเหมือนในโลก
หล่อกว่าอ่ะถ้างั้นถือไลท์ให้หน่อยเดี๋ยวแม่ขอกอดลูกชายหน่อย
เดี๋ยวให้แม่เขากอดลูกชายก่อน
เออ แม่ฮะ
มากเลยค่ะ
แม่กอดลูกแล้วค่ะ โอ้ยเป็นแฟนอิจฉาหมดแล้ว
ที่ทอดลูกหลานแน่วันเกิดแม่ก็จะไปนะคะ
ตัวเหนียว
โอเคเลย
มืออื่นแม่ก็จะไปด้วย
พี่
แม่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ
เอาแสดงว่าแม่ แม่พลอยไม่ได้มาเหรอ หมายถึงวันเกิด
ไม่กล้ากอดเขิน
น้องดา
ไม่เอา นี่เขาบอก
น่ารักที่สุดเออ
รวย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 
น่ารักที่สุดเลย
เอาน้องไปสิ
กอดกอดน้องไหม อันนี้น้องหรือพี่ขอกอดหน่อยครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> น่ารักที่สุดเลย แมน <laughs> โอ้ยตอนนี้ก็หอมแล้ว